ค่ะ อาจารย์ Dr.supawadee chopset นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายในหัวข้อในเรื่องของการแบ่งกำไรให้กับหุ้นส่วนนะคะ ซึ่งจะขอยกในเรื่องประเด็นของการแบ่งให้ดอกเบี้ยทุนที่นำมาลงเงินเดือนโบนัส ส่วนที่เหลือก็จะแบ่งตามอัตราส่วนที่ตกลงกันไว้นะคะ ซึ่งในกรณีนี้ก็จะมีประเด็นในเรื่องของการคำนวณโบนัสจากกำไรก่อนหักโบนัส และจากกำไรหลังหักโบนัสนะคะ พร้อมทั้งยกตัวอย่างแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งในกรณีที่มีการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะคะ มีข้อตกลงในการให้โบนัสแก่ผู้เป็นหุ้นส่วนที่เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนะคะ หรือหุ้นส่วนที่เข้ามาร่วมในการบริหารงานของห้างหุ้นส่วนไว้ โดยทั่วไปโบนัสจะกำหนดไว้เป็นเปอร์เซ็นต์จากผลกำไรของห้างหุ้นส่วน ซึ่งปกติแล้วแนวแนวปฏิบัติทางบัญชีโบนัสจะไม่ถือเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ แต่อาจให้ถือเสมือนเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการด้วย จึงต้องมีการกำหนดไว้ในข้อตกลงว่าโบนัสให้คำนวณจากกำไรสุทธิก่อนหักโบนัส หรือกำไรสุทธิหลังหักโบนัสนะคะ มาดูกรณีที่หนึ่งนะคะคำนวณโบนัสจากกำไรก่อนหักโบนัสนะคะ ซึ่งเราก็สามารถคำนวณได้โดยกำไรเอากำไรก่อนหักโบนัสคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ของโบนัสนะคะ เช่น โจทย์ให้กำไรมา โจทย์ให้กำไรสุทธิ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ คิดโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็สามารถเอา หนึ่งหมื่น คือกำไร คูณด้วยโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นกรณีของคิดจากกำไรก่อนหักโบนัสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างจะเป็นกรณีของปิยะและปราณีนะคะ เป็นหุ้นส่วนกันในการดำเนินงานเมื่อวันที่ สาม มกราคม เอ็กซ์ สี่ แต่ละคนได้นำเงินสดมาลงทุน หนึ่งแสน และ แปดหมื่น ตามลำดับ ส่วนณวันสิ้นรอบบัญชีนะคะ ห้างก็มีกำไรสุทธิก็คือ หนึ่งแสนห้าพัน บาท ปิยะกับปราณีมีข้อตกลงว่าจะแบ่งกำไรขาดทุนจากการดำเนินงานดังนี้นะคะ ข้อแรกให้เงินเดือนแก่ผู้เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเดือนละ สองพัน บาทนะคะ ซึ่งในการคำนวณเราจะต้องหาตัวเลขทั้งปีดังนั้น เราต้องใช้ สิบสอง เดือนนะคะ ก็คือ สองพัน คูณ สิบสอง โดยที่ปราณีเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนะคะ และกรณีที่สองคิดดอกเบี้ยให้กับผู้เป็นหุ้นส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทุนเริ่มแรก ทุนเริ่มแรกดูตรงไหนโจทย์ให้มาแล้วนะคะว่าตั้งแต่วันที่ สาม มกราคมเขามีการนำเงินสดมาลงทุน หนึ่งแสน และ แปดหมื่น บาท ดังนั้นเราก็ใช้ หนึ่งแสน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ แปดหมื่น คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโบนัสนะคะ โบนัสให้กับผู้จัดการ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรก่อนหักโบนัส เราต้องดูว่าโจทย์ให้กำไรมาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสูตรที่อธิบายเมื่อกี้นะคะ ก็คือ หนึ่งแสนห้าพัน คือกำไรคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ให้โบนัสก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น โบนัสจากกำไรก่อนหักโบนัสก็คือยอดตัวเลขนี้ในการคำนวณนะคะ และข้อที่สี่ ให้คำนวณกำไรส่วนที่เหลือโดยแบ่งในอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ นี่เรามาดูการคำนวณนะคะ ซึ่งกิจการมีหุ้นส่วนสองคนก็คือปิยะกับปราณีนะคะ เวลาเราจะคำนวณเราก็ตั้งเป็นคอลัมน์ชื่อหุ้นส่วนมีสองคนก็เขียนสองคน ถ้ามีมากกว่าสองก็เรียงลำดับไปนะคะ และมีช่องรวมด้วยนะคะ เริ่มต้นจากที่โจทย์กำหนดมานะคะ ว่าเงินเดือนให้กับปราณี ปราณีคือผู้จัดการนะคะ ได้เงินเดือนเดือนละ สองพัน คูณ สิบสอง ก็คือ สองหมื่นสี่พัน ออกช่องรวมได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยได้ทั้งสองคนนะคะ ปิยะกับปราณี โดยคิดจากทุนณวันเริ่ม อันนี้คือทุนณวันเริ่มนะคะ คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แยกตามคนได้เลยนะคะ ปิยะได้ ห้าพัน ปราณีได้ สี่พัน และออกยอดช่องรวมนะคะ ต่อมารวมดอกเบี้ยทุนนะคะ รวมเฉพาะดอกเบี้ยมาก็คือ เก้าพัน บาท ส่วนโบนัสของปราณีคือผู้จัดการนะคะ ก็กำไรนะคะ ตัวนี้คือกำไร คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใส่ในช่องของปราณี ออกยอดรวม ดังนั้นรวมทั้งหมดเงินเดือนคือช่องนี้นะคะ เบอร์หนึ่ง แล้วก็รวมดอกเบี้ยเบอร์สอง และเบอร์สามก็คือโบนัสนะคะ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งบวกสอง บวกสาม ดังนั้น โอ้เขียนตรงนี้นะคะ บรรทัดนี้นะคะ หนึ่งบวกด้วยสองบวกด้วยสามนะคะ ดังนั้นยอดตรงนี้ค่ะ เงินเดือนบวกดอกเบี้ยนะคะ เบอร์สอง และบวกโบนัสเบอร์สาม ก็จะได้ สามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นเราจะมาหาว่ากำไรที่เหลือเท่าไหร่เพื่อจะได้แบ่งกำไรตามอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ก็คือเอากำไรสุทธิทั้งหมดคูณหักจากยอด สามหมื่นแปดพัน ตัวนี้นะคะ และแบ่งเท่ากันก็คือ สองคนเท่ากันก็คือหารคูณหนึ่งหารสองตกคนละ สามหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วออกยอดรวมนะคะ ดังนั้นรวมส่วนแบ่งกำไรให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนเพื่อนำไปบันทึกรายวันต่อนะคะ ก็บวกยอดนี้นะคะ สองยอดนี้ บวกเลขแนวตั้งนะคะ สามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บวก หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้ หนึ่งแสนห้าพัน แนวนอนก็ต้องได้เท่ากันนะคะ หนึ่งแสนห้าพัน เมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วเราจะนำมาบันทึกในสมุดรายวันนะคะ ซึ่งก็จะแสดงให้ดูทั้งวิธีทุนเปลี่ยนแปลงและวิธีทุนคงที่นะคะ ทุนเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็จะเดบิตกำไรขาดทุนและเครดิตทุน จากตัวเลขที่เราคำนวณได้ในช่องบรรทัดสุดท้ายเมื่อกี้นะคะ ช่องนี้นะคะนำไปบันทึก ในสมุดรายวันนะคะ ส่วนวิธีทุนคงที่นะคะ ก็เป็นกระแสทุนนะคะ ตัวเลขเดียวกันนะคะ เดบิตกำไรขาดทุนแล้วก็เครดิตกระแสทุน ตามหุ้นส่วนแต่ละคนได้เลยนะคะ ต่อมาอีกกรณีหนึ่งนะคะ จะเป็นกรณีที่สองนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณโบนัสจากกำไรสุทธิหลังหักโบนัส ตัวนี้เราก็จะมีสูตรในการคำนวณนะคะ ก็คือใช้กำไรก่อนหักโบนัส คูณเปอร์เซ็นต์ของโบนัส และหารด้วยเปอร์เซ็นต์ของโบนัสบวกด้วยหนึ่งร้อยนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ใช้โจทย์เดิมนะคะ ใช้จากโจทย์เดิมเมื่อกี้ แต่ว่าเปลี่ยนเป็น ดอกเบี้ยยังคงเป็นไปตามเดิมนะคะ ยกเว้นโบนัสนะคะ ที่คิดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไร หลังหักโบนัสนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นในการคำนวณในคอลัมน์นี้นะคะ ก็จะ มีชื่อของหุ้นส่วนแต่ละคนนะคะ เหมือนเดิม โจทย์เดิมนะคะ เรามาดูเฉพาะตรงบรรทัดของโบนัสนะคะ ตรงนี้นะคะ คือกำไร คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ หารด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งร้อย นะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยห้า นั่นเองนะคะ ตรงนี้ ก็เป็น ห้าพัน บาท ก็ใช้สเต็ปเดิมนะคะ รวมยอดตรงนี้นะคะ เบอร์หนึ่ง ดอกเบี้ย เบอร์สอง โบนัส เบอร์สามนะคะ หนึ่งบวกสองบวกสามนะคะ ก็จะได้ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นแปดพัน เอามาหักออกจาก กำไรได้เท่าไหร่ คูณด้วยหนึ่งหารสอง ตกคนละ สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะคะ รวมเป็น หกหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ก็บวกกันได้ยอดนี้ บวกกันได้ยอดนี้นะคะ บวกกันได้ยอดนี้ ซึ่งก็จะเป็น ความแตกต่างของทั้งสองวิธีนะคะ ในกรณีที่ คิด โบนัสจากกำไรก่อนหักโบนัส แล้วก็จากกำไรหลังหักโบนัสนะคะ ก็จะมีสูตรในการคำนวณที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนการบันทึกในสมุดรายวันก็เหมือนกันนะคะ ทุนเปลี่ยนแปลงกับทุนคงที่ ทุนเปลี่ยนแปลงก็ใช้ตัวเลขจากยอดรวมบรรทัดสุดท้ายนะคะ เดบิตกำไรขาดทุนและเครดิตทุนนะคะ ทุนคงที่ก็จะเป็นกระแสทุนนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็จะมาขออธิบายแบบฝึกหัดกรณีโจทย์พิเศษเพิ่มเติมนะคะ ในกรณีของ อ่า การคำนวณในเรื่องของคิดเงินเดือน คิดดอกเบี้ยนะคะ คิดโบนัส กรณีหลังหักโบนัสนะคะ ดูโจทย์พิเศษข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ดินดาวและเด่นเป็นหุ้นส่วนกันนะคะ โดยเริ่มดำเนินงานห้างหุ้นส่วนเมื่อวันที่ สาม มกราคมปีหกหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่ละคนนำเงินสดมาลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แสนสองและ หนึ่งแสน ตามลำดับนะคะ ทั้งสามคน ซึ่งเราก็จะเรียกตรงนี้ว่าทุนณวันเริ่มกิจการนะคะ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ ปีหกสาม ดินดาวและเด่นนะคะ ก็จะมีจำนวนตามนี้นะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น และแสนสี่ เราเรียกตัวนี้ว่าทุนณวันสิ้นงวดนะคะ ห้างหุ้นส่วนมีผลกำไรนะคะ สิ้นปีในปีหกสามเขามีกำไร สามแสน นะคะ ก็จะมีการข้อตกลงในการแบ่งกำไรดังนี้ หนึ่ง ให้เงินเดือนแก่หุ้นส่วนผู้จัดการเดือนละ ให้ดินนะคะ ดินเป็นผู้จัดการเดือนละ สี่พัน นะคะ เราก็ใช้ทั้งปีก็คูณ สิบสอง นะคะ คิดดอกเบี้ยให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนทั้ง สามคนนะคะ คิดจากยอด สามเปอร์เซ็นต์ จากทุนณวันสิ้นงวด ทุนณวันสิ้นงวดคือตัวนี้นะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น และ หนึ่งแสนสี่หมื่น ที่จะนำมาคิดดอกเบี้ยนะคะ ให้กับทุกคน และกรณีที่สาม คือให้โบนัสแก่ผู้จัดการ แปดเปอร์เซ็นต์ ของกำไรหลังหักโบนัส เราก็ดูจากยอดกำไรก็คือ สามแสน คูณด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ หารด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งร้อย นะคะ และข้อที่สี่ กำไรขาดทุนที่เหลือแบ่งในอัตรา ห้าต่อสาม ต่อสอง รวมเป็น สิบ นะคะ นี่เรามาดูวิธีการคำนวณนะคะ ก็อย่างที่อธิบายมาแล้วนะคะ เริ่มต้นเราจะต้องตั้งคอลัมน์ตามจำนวนของหุ้นส่วนแต่ละคนนะคะ ซึ่งในข้อนี้เรามีหุ้นส่วน สาม คนนะคะ ดินดาวเด่น และก็มีช่องรวม ซึ่งดินเป็นผู้จัดการเราก็ระบุไว้เลยนะคะ ว่าใครเป็นผู้จัดการนะคะ ซึ่งผู้จัดการก็คือจะเริ่มต้นจากเงินเดือน ดินเป็นผู้จัดการได้เงินเดือนเดือนละ สี่พัน คูณ สิบสอง ก็คือ สี่หมื่นแปดพัน หุ้นส่วนคนอื่นไม่ได้รับเราก็ขีดแดดไว้ ออกช่องรวมนะคะ ต่อมาดอกเบี้ย ดอกเบี้ยให้ทุกคนเลยนะคะ โดยคิดจากทุนณวันสิ้นงวด ตามที่โจทย์กำหนดมานะคะ ทุนณ สิ้นงวดนะคะ จากยอด สามเปอร์เซ็นต์ ก็คูณไปก็จะได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ของดินนะคะ ดาว สามพันสามร้อย เด่น สี่พันสองร้อย และอย่าลืมออกยอดช่องรวมนะคะ ต่อมาบรรทัดต่อมาเราจะรวมยอดดอกเบี้ยก่อนนะคะ รวมดอกเบี้ย ห้าพันสองร้อยห้าสิบ สามพันสามร้อย สี่พันสองร้อย และ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อมาเราจะคิดโบนัสจากสูตรที่คำนวณให้ดูในเบื้องต้นนะคะ ก็คือ สามแสน คือกำไรนะคะ คิดจาก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คูณด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ หาร แปดเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้เป็นทศนิยม สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง ก็ปัดได้เลยนะคะ ออกยอดช่องรวม ต่อมาเราจะรวมทั้ง สาม อย่างทั้งเงินเดือน ดอกเบี้ย แล้วก็โบนัสนะคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง แล้วก็เบอร์สามนะคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ดังนั้นบรรทัดนี้ก็คือ หนึ่งบวกสองบวกสาม ก็จะได้ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ของดาวได้ สามพันสามร้อย ของเด่นได้ สี่พันสองร้อย ยอดรวมก็จะเป็น แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นยอดที่จ่ายเงินเดือน ดอกเบี้ย และโบนัสนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะแบ่งกำไรเราต้องมาหักจากยอดกำไรด้วยยอด แปดหมื่นสองพัน ตัวนี้นะคะ ก็คือเอามาหักออกจากกำไร สามแสน แล้วก็ที่เหลือคูณด้วยอัตราส่วน ห้าต่อสามต่อสอง ก็คือ ห้าส่วนสิบ สามส่วนสิบ และ สองส่วนสิบ ก็จะได้ยอดตามนี้นะคะ ออกยอดรวมแต่ละหุ้นส่วนแต่ละคนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรวมส่วนแบ่งกำไรที่แต่ละคนจะได้รับเพื่อจะได้นำตัวเลขไปบันทึกรายการในสมุดรายวันต่อไปนะคะ ว่าแต่ละคนได้เท่าไหร่จากยอดกำไรทั้งหมด ซึ่งดินก่อนนะคะ ดินเป็นผู้จัดการ สองยอดนี้บวกกันนะคะ ได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะคะ ของดาว หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปด นะคะ และของเด่นนะคะ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยหก นะคะ ส่วนช่องรวมนะคะ เราก็จะรวมตั้งแต่บรรทัดนี้ บรรทัดนี้ บรรทัดนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็จะได้ สามแสน เนี่ยคือแนวตั้งนะคะ แนวตั้งของเราตัวนี้ได้เท่ากับ สามแสน บวกแนวนอน ก็ก็ต้องได้ สามแสน เช่นกันนะคะ เมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วเราก็จะนำไปบันทึกรายการในสมุดรายวันทั้งสองวิธีนะคะ วิธีแรกคือวิธีทุนเปลี่ยนแปลง เดบิตกำไรขาดทุน โจทย์กำหนดมาให้แล้วนะคะว่ามีกำไรสุทธิเท่าไหร่นะคะ คือ สามแสน บาท เครดิตทุนแต่ละคนมี สาม คนนะคะ ใช้ตัวเลขจากที่เราคำนวณได้ในบรรทัดสุดท้ายนะคะ คนนี้ หนึ่งแปดสาม ของดินนะคะ ต่อมาของดาว หกหมื่นแปดพัน และของเด่นนะคะ สี่หมื่นเจ็ดพัน เราอย่าลืมบวกเดบิตเครดิตเท่ากันนะคะ ส่วนวิธีกระแสทุนว่าวิธีทุนคงที่นะคะ ก็จะบันทึกเป็นกระแสทุนตัวเลขเดียวกันนะคะ อันนี้คือโจทย์พิเศษข้อที่หนึ่งนะคะ กรณีของการคิดโบนัสจากกำไรหลังหักโบนัสนะคะ ก็จะมีรายละเอียดตามที่อธิบายนะคะ นี่เรามาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ เป็นโจทย์พิเศษสองนะคะ โจทย์พิเศษสองเนี่ย กรณีของเปลว ปราง ปริม และปรัดมีสี่คนนะคะ เป็นหุ้นส่วนกันเริ่มดำเนินงานตั้งแต่ สาม มกราคมปี หกสอง แต่ละคนนำเงินสดมาลงทุนนะคะ สองแสนห้า หนึ่งแสนแปด แสนหก และแสนสี่ ซึ่งเราเรียกตัวนี้ว่าทุนณวันเริ่มกิจการนะคะ ทุนณวันเริ่มกิจการ ต่อมา สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม มีทุนเท่ากับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะคะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน สองแสน แสนเจ็ด และแสนหก ตัวนี้ก็คือทุนณวันสิ้นงวด ดังนั้นเวลาหยิบตัวเลขไปคำนวณดอกเบี้ยนะคะ ต้องดูด้วยว่าโจทย์กำหนดมาว่าให้คิดดอกเบี้ยจากทุนเริ่มแรกหรือทุนณวันสิ้นงวดนะคะ และสิ้นปีเขามีกำไร สี่แสนหกหมื่น นะคะ เราก็คำนวณแบ่งกำไรตามนี้ ข้อแรกเงินเดือนให้กับเปลว เปลวคือผู้จัดการนะคะ เดือนละ สามพัน สามพัน คูณ สิบสอง คือทั้งปีนะคะ คิดดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ จากทุนณวันเริ่ม วันเริ่มก็คือตัวนี้นะคะ สองแสนห้า แสนแปด แสนหก แสนสี่ นะคะ ต่อมานะคะ ให้โบนัสแก่หุ้นส่วนผู้จัดการ หกเปอร์เซ็นต์ ของกำไรหลังหักโบนัส เราก็ต้องดูจากกำไรที่โจทย์ให้มาก็คือ สี่แสนหกหมื่น คูณด้วย หกเปอร์เซ็นต์ หารด้วย หกเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และกำไรที่เหลือแบ่งในสัดส่วน สี่ต่อสาม ต่อสอง รวมเป็น สิบเอ็ด นะคะ เราก็มาดูวิธีการคำนวณนะคะ ก็จะทำเหมือนข้อแรกนะคะ เริ่มต้นจากขีดตารางนะคะ ใส่ระบุชื่อหุ้นส่วนแต่ละคนนะคะ รวมช่องรวม และเปลวคือผู้จัดการ คิดเงินเดือนนะคะ สามหมื่นหกพัน ออกยอดรวม ดอกเบี้ยคิดให้ทุกคนนะคะ สี่คน จากทุนณวันเริ่มกิจการนะคะ อันนี้นะคะ ณวันเริ่มกิจการโจทย์กำหนดมาให้แล้ว ทุนณวันเริ่มกิจการนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คำนวณได้ก็ใส่ในชื่อของแต่ละคนและออกช่องงบรวมนะคะ แล้วก็รวมดอกเบี้ยลงมานะคะ อันนี้คือดอกเบี้ยของทั้งสี่คน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ต่อมาเราจะคิดโบนัสจากสูตรที่คำนวณไปแล้วนะคะ สี่แสนหกหมื่น คูณ หกเปอร์เซ็นต์ หารด้วย หกเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้ สองหมื่นหกพันสามสิบแปด นะคะ มีทศนิยมก็ปัดนะคะ ออกช่องรวม เสร็จแล้วเราก็จะรวมทุกอย่างเงินเดือนดอกเบี้ยโบนัสนะคะ โดยเงินเดือนคือหมายเลขหนึ่งนะคะ ดอกเบี้ยหมายเลขสอง และโบนัสหมายเลขสามนะคะ นี้นะคะ หมายเลขสาม หนึ่งบวกสองบวกสาม ก็จะเป็นช่องรวม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ หนึ่งบวกสองและบวกสาม ตัวนี้คือยอดก่อนที่จะเอากำไรไปหักออกนะคะ ดังนั้นกำไรที่เหลือเราจะเอากำไรทั้งก้อน สี่แสนหกหมื่น หักกับ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบแปด เหลือเท่าไหร่คูณด้วยสัดส่วน สี่หารสิบเอ็ด สามหารสิบเอ็ด สองหารสิบเอ็ด แล้วก็สองหารสิบเอ็ด ก็ออกยอดช่องแต่ละคนตามที่เราคำนวณได้นะคะ คำนวณได้เสร็จแล้วต้องออกช่องยอดรวมด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมารวมในบรรทัดสุดท้าย คือรวมส่วนของส่วนแบ่งกำไรของหุ้นส่วนทุกคนนะคะ เพื่อนำไปบันทึกรายวันต่อ นี้นะคะ สองยอดนี้บวกกันนะคะ ก็จะได้ยอดนี้ ของปรางก็สองยอดบวกกันนะคะ ของปริม และของปรัดนะคะ ส่วนช่องรวมนะคะ เราก็จะเกิดจากตัวเลขในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ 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 ช่องนี้นะคะ รวมแล้วก็จะได้เท่ากับ สี่แสนหกหมื่น บาท แนวตั้งลงมานะคะ แนวนอนก็บวกทุกรายการก็จะต้องได้เท่ากับ สี่แสนหกหมื่น เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วเรานำไปบันทึกรายการในสมุดรายวันนะคะ ทั้งสองวิธี วิธีแรกก่อนนะคะ วิธีทุนเปลี่ยนแปลง เดบิตกำไรขาดทุนนะคะ โจทย์ให้มานะคะ สี่แสนหกหมื่น บาท เครดิตทุนเปลวปรางปริมแล้วก็ปัดจากตัวเลขที่เราคำนวณได้เลยนะคะ ของเปลวคือช่องนี้นะคะ ออกยอดได้เลยนะคะ ของปราง หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ของปริมนะคะ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วก็ของปรัด เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เป็นวิธีทุนเปลี่ยนแปลง และวิธีทุนคงที่นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อบัญชีกระแสทุนนะคะ รายการเหมือนเดิมนะคะ เดบิตกำไรขาดทุน สี่แสนหกหมื่น และตัวเลขก็อันเดียวกันจากเป็นวิธีทุนเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่างตรงแค่คำว่ากระแสทุนเท่านั้นนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการคำนวณกรณีคำนวณส่วนแบ่งคำนวณส่วนแบ่งกำไรกรณีที่มีการให้เงินจ่ายเงินเดือนนะคะ คิดดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็โบนัส และการคำนวณโบนัสก็จะมีทั้งสองวิธีทั้งวิธีคิดโบนัสจากกำไรก่อนหักโบนัส และจากกำไรหลังหักโบนัสนะคะ ซึ่งรายละเอียดก็จะมีตามที่อธิบายมาแล้วนะคะ ถ้ามีใครไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่รับฟังเนื้อหาที่ได้อธิบายไปนะคะ สวัสดีค่ะ